เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม BLEACH BRAVE SOUL นะครับ วันนี้อยู่กับดันกิลยมทูตระยะไกลนะครับ ไกลนะไกลกรอไอไกลซึ่งมาช้าไปหนึ่งวันนะครับ แต่ก็เออไม่เป็นไรนะมันอัดคลิปไปแล้วอ่ะมันก็ต้องลงกันแหละนะฮะ ก็มี จี เอล นะฮะอินุเอะจากดิจิตอลแล้วก็ แล้วก็อ่า นักเรือวา หรือว่าตัวท็อป พี วี พี นะฮะหนึ่งในท็อป พี วี พี แต่ว่าไม่ใช่อันดับหนึ่งนะณตอนนี้ จีเซลตัวนี้มีข้อดีคือมันจะตีแล้วศัตรูมันจะโจมตีตัวเองหรือว่าโจมตีพวกเดียวกันนะฮะ มันจะมีสถานะไอสูญเสียการควบคุมอ่ะนั่นแหละ <coughs> สถานะถูกควบคุม ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีให้มัน perfect นะ น่าจะสูญเสียการควบคุมนั่นแหละ มันน่าจะ เรียกแบบนี้น่าจะโอเคละ <coughs> เป็นสถานะสีม่วงๆนะครับ คล้ายๆกับพิษ คล้ายๆกับอ่อนแรงอยู่แต่ก็ไม่ใช่นะ จีเซลผมก็ทับน้อยเหลือเกิน ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วอีกนิดนึงนะ ขอพักกาชาผู้เล่นใหม่ไว้สักวันสองวันนะ <laughs> พอดีมาล็อกอิน ไอ ดี หลักอยู่นะฮะ จบ อ้าว ติดใครกัน โอเค ต่อไปเป็น เอ็กตร้าครับ เอ็กตร้าที่หนึ่ง จัดไป จีเซล อ่า อ่า แล้วไง อื้อหือ กระหน่ำเลย กระหน่ำเลยนะ อ่า จัดไป ฮึบ นี่ ฮึบ สิบสองวิ มันจะ อ้าว โอเค เอาไม่ตาย โอ้ย แต่มันเสียดายว่ากดเร็วไปนิดนึง ศัตรูยังไม่ทันติด ไอ้ เอส พี เลย พลาดเลย จบไปสองเวฟครับ เวฟที่สามไม่จบ
ก็มีคนแนะนำบอกว่าให้ผมใส่พวกเลือดเต็มนะครับตอนนี้ผมก็
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่แล้วกันครับ สวัสดีครับ
ไปเลย